เราจะไปขนของบ้านคุยแดน่ากันเพราะว่าจะย้ายไปอยู่กับชอคีเปอร์เดี๋ยวเราจะให้ใครขับรถไปดี
ใช่ เออ
ใครขับรถ อันนี้ใครขับเนี่ย
น้องผมไม่ได้ขับอะนะ
อันนี้เราดูตรงนี้เลยนะ ดูการขับรถของ
ตึงตึงตึง
เนี่ย
น้องเอสว่ามีประโยชน์ไหมดู
ตึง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 
เออดู เต่า เมื่อไหร่จะถึงเนี่ยน้อง
ตึง
อ่า
ขอเข้าไปหน่อยครับขอเข้าไปหน่อยครับ
โอ้บ้านคุณแดน่ากินพิซซ่าเลย
หิวนะครับเนี่ย
ดูที่เลยนะครับเนี่ย โอ้โหดูที่จริงคุณพิซซ่า
<laughs> ผมช่วย ผมช่วย ผมช่วย
ขออนุญาตครับคุณแดน่าเข้าทางหน้าต่างครับ
เฮ้ยเฮ้ย เตาเตาเตา
ผมช่วยย้าย อันไหนย้ายได้บ้างอะ
ขออนุญาต ขอกระเป๋านะคุณแดน่า
<laughs> เหมือนยกเขาเลยว่าอย่าพูดอย่างนั้นนี่ อันนี้
เฮ้ย
ขอเข้าทางหน้าต่างครับคุณแดน่า
อันนี้ยก เออ เออ
มาแล้วครับ
โอ้ยยกไม่ไหว
ไอ้ปล่อยเตาปล่อยเตาปล่อยเตาก่อนคุณเดน่าไม่อยู่แล้วปล่อยเตาคุณเดน่าแล้ว
เราเน้นปฏิบัติการไว้ เอาเต่ามาเอาเต่ามาเอาเต่าไปด้วยเอาเต่าไปด้วย
โอ้ยพี่ยกไม่ไหว เห็นไหมน้องเอสไม่ช่วยเลยนะทุกคนดูเห็นปะเลยต้องแบบแบกช่วยเหนื่อยมากเลย
เอาเต่า
วิ่ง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 
อันนี้
เฮ้ย
อุ้ยอุ้ยอย่าตบอย่าตบใครตบเก้าอี้เนี่ยลวกเลย
โอ้ยใครตบ ตบตบทำไม ตบตบทำไมตบทำไม
โอ้ยโอ้ยไม่ได้ตบ ดู
เอ้าไม่ได้ตบเหรอ
โอ้
อันโอ๊ยเอาไม่ได้
เออ
พี่เลมันติดอ่ะพี่เล พี่เลเร็ว
แป๊บนึง
เร็วพี่
โต๊ะ
โอ้ย
เก้าอี้เด็ก
โอ้ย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 ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วไม่ทัน
เออ เออ
พี่ขนยังไงให้มันติดพี่เล
แล้ว
อ่าสักครู่นะคะสักครู่
โอ้ยตัวหนักตัวหนัก
โอ้ยผมย้ายข้างนอกให้ผมย้ายข้างนอกให้
ได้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 
ข้างนอกมันของเบาไง
โอ้ยพี่เลผลัก
ข้างในมันอยู่ก็ยาก
แพ้พี่เลผลักผมเนี่ย
ไม่ได้ผลักน้องโกหก นี่ดูเลทุกคนดูเล
เฮ้ยโอ้โหเอาไมโครเวฟ เอาไมโครเวฟดึงสายไมโครเวฟขาดไปต่อเองนะครับ
แล้วผมไปเอาด้วยเหรอ
ตรงนี้
คุณควางไมโครเวฟคุณเดน่า
เดี๋ยวมีประกันมีประกันเออ
อ๋อมีประกันอ๋อมีคุณเดน่าดูชอบบริการเรานะเขา happy อ่ะ
อันนี้ทีวี ทีวีที่ดูกับชอหน้านี้
ดูซะ
โอ้ยพี่ตบผมทำไม
โอ้ยโอ้ย
นี่แคทพี่เลตบผม
โอ้ยอย่าทำร้ายกัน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 โอ้ย
น้องโกหก อยู่ตรงต้นไม้มีใคร
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ทีวีพังหมดแล้วพี่คุณแดงหน้าเขาเสียหายแล้วเราก็ขังเต่าเขาไว้รถด้วย
โอ้ย
ขังโต๊ะโต๊ะคุณเดน่าออกไม่ได้ นี่นี่ช่วยขนโต๊ะขนโต๊ะโต๊ะกินข้าวโต๊ะกินข้าวอุ๊ยเขาชอบสีเขียวนะ
เร็ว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 
อืม
เออ
โอ้หนักจัง โอ้ชอบกัน
มันไม่ด่ามันไม่ด่าทำทำไมมันหมุนล่ะ
แบกกันในท่าไหนเนี่ย
เออ เรียบร้อย
คุณมันจะไม่เข้า
ถอดตู้เย็นนะครับคุณแดน่าถอดปลั๊กแล้วไม่ต้องห่วง
เราไม่ได้จัดอ่ะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวผมจัดเดี๋ยวผมจัดให้แล้วกันนะทุกคนจะได้สะดวกสบายนะครับอืม
ได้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  น้องดิ
อ้า
น้อง
ไอ้พี่ตบผมทำไมพี่
โอ๊ย
นี่
น้องตบพี่เมื่อกี้พี่เจ็บ
ทำไมมันเสียเวลามันเสียเวลาพี่สู้ผม
พี่เสียใจ
สู้ผมเหรอ
โอ๊ยโอ๊ยอื้อ
สู้ผมเหรอ
หือ
อย่าทำร้าย
บัตรจุ
หือ
กันอย่าทำร้ายกันอย่าทำร้ายกันทุก
อ๋ออ๋อเ
ขนของขน
คน
ห็นไหมเนี่ยคุณสกีน้องทำผม
ของ มันขนสามคนไวขึ้น
โอ๊ยโอ๊ย
โซฟาตัว L นะนี้
เออเอาว่ะเขานอนสบายเลยนะ
โอ้ยติดผมติดผม
ติด
โอเคโอ้ย
ติดอยู่ข้างในห้องน้ำน้องน้อง
มันติด
ช่วยผมด้วย
น้อง
ติด
น้อง
มันติดพี่ไปอีกทางไปอีกทางหมุนหมุนหมุน
ติดทาง
ทางนี้ทางนี้ไม่ใช่อีกทางนะพี่ไปทางไหน
อ๋อทาง
อ้อมต้นไม้ไปอ้อมต้นไม้ไป
หมุนอยู่น้องน้องเออติดอะไรวะเนี่ย
พี่ได้เอาไงพี่ได้จะเอาไงกับผม
พี่เอาเอาอย่างนี้แหละมันขึ้นไม่ได้น้องมันไม่มีคนจัดข้างบนน้อง
ขึ้นข้างๆขึ้นฝั่งยาวคุณขึ้นฝั่งยาวผมจัดฝั่งยาวให้มันโล่งๆเอาไว้
มันโล่งเหรอไม่เห็นโล่งเลย
นี่ไงทางนี้ทางนี้น้องนี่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 ขึ้นมาขึ้นมา
ทางนี้เหรอ
ขึ้นมา
ผมไม่มีแรงแล้วอ่ะผมโยนได้แค่นี้เห็นไหมเนี่ย
ติดพี่ติด
โอ้มานี่มานี่
พี่พี่ขยับทางไหนเนี่ย
ขยับทางนี้ทางซ้าย
ขยับทางนี้
โอ้
โอ้โอ้โอ้เหนื่อยวะ
เดี๋ยวนะเอาเอาไอ้ไอ้เนี่ยไอ้ห่วงยางเนี่ยไอ้นี่เอาไปเอาไปเออเตะเอาไป
ปิ้ว
ไกลๆเลย นั่นแหละจบ
ลงมาไปด้วย
มานี่
โอเคโอ้ยคอผมกระแทก
มันติดว่ะ
ผมต้องแจ้งประกันภัยนะ
โอ้ย อ่าตัว L ต้องต้องหมุนเป็นตัว L ให้เสียบเข้าไปข้างในได้เออนั่นแหละพอละ
เนี่ย
อย่างสุดท้ายอย่างสุดท้ายหมุนหน่อย
โยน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 ต้องโยนขึ้นไปข้างบนแล้ว
โยนโยนเลยโยนเลยเออเนี่ย
โอเค
อ้าว
เรียบร้อย เดี๋ยวให้คุณไดน่ารีวิวนี่เป็นไงคุณ
กลับ
นี่ไงส่งเต่าด้วยหือเป็นไง
ไม่ทำ ไม่ทำแจกันแตก
เออได้ไง
ขนส่งโคตรดีแล้วทำไมคุณสกิลงไปอยู่ข้างล่าง <laughs> พิการนะแต่ให้นั่งข้างล่างส่วนคนดีขึ้นรถ
เออ
คุณไดน่าบอกทีวีพังทีวีพังเหรอคุณบอกลูกค้าสิ
ไม่ได้ไม่ไม่พังนะครับไม่พังนะครับ
ไม่พัง
ไมโครเวฟก็ไม่พังนะครับ
ใช้ต่อได้คุณไดน่าเดี๋ยวไปส่งที่บ้านคุณไดน่าลองเสียบปลั๊กแล้วถามชอคลิปดูว่ายังสามารถอบขนมปังได้ไหมเออถ้าไม่ได้เดี๋ยวติดต่อไป
เออ เสีย อืม
Astro Modulation
ที่
Astro modulation
<laughs>